สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับสองสาว สวยแห่งขุนเขา แห่งเทือกเขาเอล madame บลูเบอรี่ และกะ madame ปารินีค่ะ มื้อนี้ มาในบรรยากาศฝนฝนกำลังสิตกค่ะพี่น้อง
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ
แม่นบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน มันเจ้านี่หมอฝนมา
คือสิแม่นบ่คือใด เพราะว่าบ้านนี้มันเทิงเขามันบ่มีฝนก็เลยสิเอาฝนมานำคือว่า
เนาะ เบิ่งได้พี่น้องฝนสิกะสิตก โอ้ย
เออแต่ว่าก็อากาศก็
เออ
โอเคอยู่
เนาะ จะหายไปไสมาคุณนายบางสองสามอาทิตย์
สองสามอาทิตย์ข้อยไปหาประสบการณ์
หาประสบการณ์บ่
แม่น ไปหาประสบการณ์
เจ้า
<laughs> ไปหาประสบการณ์มาใหม่อีก
เดี๋ยว
<laughs>
บ่ หาไปเรื่อยๆคือว่าหั่นบ่
หาไปเรื่อยๆข้อยอยากรู้ประสบการณ์ข้อยก็หาไปเรื่อยๆประสบการณ์ข้อยเยอะแยะคุมื้อนี้ล้นสมองข้อยเลย
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวข้อยสิเอาประสบการณ์ให้เจ้าอีกประสบการณ์หนึ่งเด้อมื้อนี้เด้อ
<laughs> บ่ ประสบการณ์หยังน้อบัดนี้น้อ
เออ ข้อยสิเอาประสบการณ์ให้เจ้า
มีเซอร์ไพรส์อีกบ่
เบาๆ มีเซอร์ไพรส์
<laughs> มีเซอร์ไพรส์อีกอยู่ติ <laughs> เออ
มีเซอร์ไพรส์ให้เจ้าเบาๆมื้อนี้ เออ
นี่
เดี๋ยวข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่งประสบการณ์ใหม่เจ้ามื้อนี้
อืม อืม เดี๋ยวรอไปเบิ่งพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ
ฮะ เออ ขอมือเธอหน่อย
ขอมือถือหน่อย
เขาเอิ้นหยังก่อ
เออ
ตาตาบอดจุงตาหยังก่อ
<laughs> คน คน คนขา
ลำบากคักอยู่เดะเนาะ
เออ ก็จั่งว่า
ชีวิต madame คือ
คน เออ
ทุลักทุเลคัก อือ สิพาไปชมสวนค่ะพี่น้อง
คน คนขาเพิ่งสิย่างดี
พา
ย่างกำลังสิย่าง ย่างย่างได้
เพิ่งสิหัดย่างค่ะ
เออ <laughs> ย้านเริ่มถลายลงหั้นก็ตายอีกแล้ว
ย้านล้ม
โอ้ ผลงานโอ้ดีใจเนาะพุ่นน่ะ
ผลงานเป็นจั่งใดคะ
ขึ้นงามอึ้งตึงเลยบัดนี้ตายๆๆๆ
เออ เบี้ยวละแง่งอยู่น่ะเห็นบ่
ก็สร้างมันดอก
เจ้า
คันมันขึ้นแล้วมันก็สิงามกันแล้วมันก็สิบ่เห็นหยัง <laughs> มันสิบ่ขึ้น
ฮะ อันนี้สีอันนี้สี สีแดงเด้อันสองคลองแรกเห็นบ่มันสิใหญ่
สีแดงเนาะ
มันสิใหญ่ก่อนนั่น
อืม เนาะ
เออ เนี่ย นี่สีแดงสองคลองนี่
อีหลีเนาะ
แล้วก็ไปหั่นสีแดงอีก
มันแตกเออ
จักหน่วยจัก
ก็แตกดีเนาะ
เออ
มีบ่อันนั้นบ่ปานใด เพราะว่านอกนั้นก็สีขาว
แม่น
เนาะ
มันแตกต่างกันอยู่เดะ
เออ เบิ่งนี่
อืม
แค่ดีเนาะ
คัน
แต่ว่าซุมนั้นผัดอันธรรมชาติแต่บ่ปานใด
แม่น คันสีแดงมันก็สิออกเข้มๆเดะต้นมัน
อืม
มาข้อยสิพาเจ้าไป อั่น เอาประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่ง
ประสบการณ์หนึ่งอีก
นี่ข้อยเตรียมประสบการณ์ไว้เจ้านี่
บ่
เออ
นี่ดิ
สองคลองนี่แหละ
จักสิลงหยังนี่
เอา
เดี๋ยวสิปลูก
ก็สิให้เจ้าปลูกบักถั่วตั่วเนาะ
บ่ เออ บักถั่วสิ
ถั่วฝักยาวไงคะ เบิ่งคุณนายเลาปลูกบักถั่วพี่น้อง เลามากมักดอก ต้นน้อยๆเอาถิ้มโลดหนึ่ง
บ่เอาเหยาะไปนำกันกันตายพร้อม
โอ๊ย เอาถิ้มโลดข้อยสิลกถิ้มคันเจ้าบ่เอาถิ้ม
โอ๊ย สิแม่นว่าบาปเขาเนาะเบิ่งนี่
มันบ่สบายตาข้อยเออถิ้มโลด
นี่น่ะ
เออ
โอ้ โลด
เหลือเท่าใดก็จั่งกินตั่วเนาะ
หลาย แต่บ่
เออนั่นล่ะ
อืม
อืมถุงมือก็บ่ใส่
โอ้ยเอาดิบๆ
แหวนแหวนเพชรเจ้าก็สิหมองซั้นดอก
โอ้ยเวียนพิษข่อยก็สิไปล้างเอาดอกว่าเป็นหยังดอกข่อยมีน้ำยาล้างเพชรอยู่
ฮะบ่ย้านเพชรเจ้าหมองซั้นดอก
เออ บ่บ่เป็นหยังอันนี้อันเหยาะใส่นี่สิอันนี้มันบ่ของข่อยเด้อ
โอ๊ ย ขี้ร้ายปานนั้นข้อยก็เอาถิ่มเข้าป่า
บ่ เทื่อมันงามกว่าหมู่อันนี้ซุ่มนั่นตายบ่ว่าจังใด
เบิ่งแหน่ โอ๊ยเบิ่งแหน่พี่น้อง
บ่บ่
ฮอดยามแล้วพี่น้องฮอดยามปลูกบักถั่วบักแตงแล้วค่ะ
มันงามปลูกถั่ว
บักหุ่งมันแพงเนาะโลละหกร้อยกว่าเนาะคุณนายเนาะ
อืม แม่น
อืม
มันก็ต้องปลูกกินเอาตัวเนาะ
บัดนี้ คนอีสานเรานี่คันมื้อหนึ่งบ่มีตำมีอิหยังนี่ในในในกับในพาข้าวเรานี่แต่ละมื้อนี่มัน
มันบ่เซ็
มันบ่แล้วเนาะ
บ่เลี้ยวคาบเขา เอาง่ายๆมันบ่เลี้ยวคาบเขา
แม่น
อืม
บ่ตำบักถั่วก็ต้องตำบักแตงบ่ตำบักแตงก็ตำบัก
แม่นมันบ่มีอันใดอันหนึ่งมันก็ต้องมีอันใดอันหนึ่งคือว่านั่นแหละ
หุ่งเออแม้แต่การด่าก็เป็นหยังห่าตำตับตำปอดตำไส้
ตำสารพัดตำ สารพัดตำนั่งยองๆสิมันอันนั้นตัว
เออ
มะค่าอันนี้นะมันบีแข้งข่อยนะข่อยมักปั่นข่อยไปยืนโดน
เออ แม่นแล้วไปรับจ็อบอั่นภัตตาคารอิตาเลียนเนาะ
ก็เป็นคนที่ยืนโดนบ่ได้ก็ต้องก็ต้องเรียน ก็ต้องเรียนข่อยคนมักเรียน
ไปอั่นไปทำงานภัตตาคารก็ห่อข้าวไปกินพร้อมติ
อย่าว่าอย่าว่าข่อยอายหลายอย่าว่าขายขี้หน้าข่อย
อันร้านอาหารชื่อดังห่อข้าวกับอั่นกล้วยไปกินนะพี่น้อง
ข่อยอยากอาย ก็อยากอายอย่าว่าก็กินบ่ได้
ข้อย
บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ยก็กินบ่ได้
ฮะ ข้อยละงึดเจ้าอยู่ เจ้าก็บ่ซิมอาหารดังเขาแหน่จักหน่อยเนาะ
บ่ก็ซิมบ่ได้บ่คืออั่น
โอ๊ย อ๋อ บ่คือปลาแดกปลาร้าบ่บ่คือตำตำนี่แม่นบ่
บ่ บ่คือตำตำ
ตัวนี้จะเป็นเอาลงเลิกเนาะ
เอาโอ้คือเอาคืนมา
เบิ่งแหน่นางอันหนึ่งเพิ่นสูงแข็งแรงอยู่
นั่นน่ะ
นางอันหนึ่งเพิ่นมิดดินอยู่
อันต้นมันก็สูงกับต้นมันก็เตี้ยเนาะ
ติ
เออนี่ดินั่นดินี่ดิจะเบิ่งดูนี่มันใส่ซ้ำกันบ่บ่แม่น
ขออภัยค่ะนะ ใส่ส่ำกันตัวนั้น
บ่นี่อันนี้สูง
ก็ส่ำข้อยส่ำเจ้าตัวนั้นใส่นั่น
นี่ดิแม่นอยู่นี่นะ
เอา
เอาเอาดินกุกมาที่นี่แค่นั้นแหละจบนะคะเออใหญ่สูงให้เป็นหมากเป็นหน่วยได้หลายเด้
ไปตั่ว ให้ใหญ่ให้สูงให้ได้กินตั่ว
อให้ได้กินได้ขายเด้อเท่านั้นตัวเนาะสิว่าจังไดเนาะคนเนาะพี่น้องเนาะมัน
เออ เอา
ปัญญามนั้นมามาซอยกันลุ้นเนาะว่ามันสิเป็นสภาพใดเนาะจังไดก็ได้ แล้วมันลุ้นกันเอามันเบิดแล้วติเพิ่น
เหลือส่ำนั้นล่ะ
บ่
เออ
เออก็เจียบอกมาลาข่อยมาลงกันนะแถวนี้
โอ๊ยอย่าเว้าให้ฮากเลยเถาะค่ะ
โอ้ยอย่าฝ่ามาหักใช่ไหม
จะมาหาอั่นเอาของขมมาใส่ของหวานกันเถาะค่ะ
บ่ มันคนละหลังอยู่มันเป็นของไผของมันอยู่
เออ ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งกินผู้หนึ่งบ่กินเนาะ
บ่ได้ขายคือกันอันนี้นะ
เออ ไผสิซื้อเนาะมะระนั่น
มีมีรับรองว่าได้ขาย
อืมระวังไว้เถาะคันคนบ่ซื้อระวังเจ้าเถาะ
อีหลีบ่ นี่ไม่เห็นมันเดินเนาะ
อืมหม้องหม้องพู้นล่ะถูกแล้ว เป็นข้างเป็นเครือ
อันนี้ดีค่อย
อันนี้เจ้าสิเอาไปข้างไปใส่
นี่ ข้างข้างน้ำหมกทั่ว
ค่ะโอ้เศร้า
เอาข้างกับข้างน้ำหมกทั่วตัวเนาะ
ค่อย ค่อยสิเอาค่อยค่อยสิลกทิ่มคักๆเลยบักบักละอันนี้เอ้า
โอ้ โอ้ยจะจะมันโลกของข่อยทิมอุตส่าห์ข่อยกล้าไว้สิเอามาปลูกอย่างไงเด้นั่นน่ะ
ค่อยได้ยินว่าขมข้อยก็เลยบ่ได้กินแหมคุณนาย
หมอนเป็นยานเป็นยาอยู่เด้เพิ่นเป็นยาดิ
อืม คนบ่มักขมเนาะ
โอ้ย
อืม
ตะเกียงยอดไว้ก็ยังกินดอกเว้ย
ถ้าว่าขมแล้วค่อย ฮะ อืม
ว่าคมหันดินั่นดิ
จั่งใดจั่งกินได้เจ้าว่า
นั่นตัวล่ะก็สิว่าจังไดสิว่า
เออ สะเดากินบ่ได้มะระกินบ่ได้กินหวายได้พี่น้อง
นั่นดิ กินเกียงไว้คมใดหั่นนะ
อืมเฮ็ดคือซื่อๆดอกเนาะเพราะว่า
จังว่าที่มันเพิ่นแถลงเนาะพี่น้องเนาะ
เออแถลง <laughs>
แถลง
นางกำลังปลูกมะเขือเล่นค่ะ
วันนี้ได้หลายเบียกอยู่เด้อค่ะเด้อ
เออ มื้อนี้ได้เวียกหลายอย่างอยู่เด้อ
ได้หย่อนอยู่เด้อ
เออพ่อ
ได้หย่อนอยู่เด้อค่ะเด้อ
อยากอันพ่ออยากให้ขึ้นมาอยู่เด้เนาะ
นี่เด้อคุณ
เออก็งามสุดต้นเนาะ
งามทุกต้นอยู่
รักพี่เสียดายน้อง
ไปจังว่านี่
เสียต้นนี้ก็เสียดายต้นนั้น เพราะว่าเหลือนั่นเสียทิ่มเนาะ
เนี่ย
<laughs> เอาสิเนี่ยให้หยังค่ะสิเสียงสูงให้หยัง
จะคือว่าไปตะลิโตศาสตร์
จะเสียงสูงไปไหนคะ
จะพอก็จะเมียเฮียนแต่ตัว
ก็เสียวมาให้ข้อยปลูกเมื่อยค่ะเสียเนาะเรียบร้อยแล้วค่ะ ผลนะผลงานของนาง
ผลงานของมื้อนี้เนาะ
ผลงานของอันการเฮ็ดงานมื้อนี้
ปลูก เออ
เซอร์ไพรส์เนาะมื้อนี้เนาะ
เออใส่ยางไงเลยเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนมันสิใหญ่ตอนมันนั่นไปตะเบิ่งพุ่นเนาะค่ะเนาะตอนนี้กำลังซำนี้อยู่เดี๋ยวค่ะมาเบิ่งตอนมันสิใหญ่ๆจังสิมาสะอ่อนซอยกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็มันจังสิได้ใหญ่โอ้เสียดายบ่ได้ซื้อไก่มาแกงเนาะ
<laughs> ปลูกบัก เออ อ้าว ไก่ก็มีอยู่บ่ได้เอาออกจากช่องฟรีซ
โอ้บ่ได้
บ่บ่นี่ดอกบ่โอเคดอกบ่ได้นึ่งข้าวเหนียว
มันก็เลยบ่คิดต่อแม่นบ่
<laughs> กินกับข้าวเจ้าบ่ได้ดอกเออ
มันก็เลยบ่ได้คิดต่อเนาะแม่นบ่นี่
แม่นกินข้าวเจ้าบ่ได้
นี่เด้ อืม
นอนบ่หลับ อันนี้ผักหอมผักชีหอมป้อมค่ะ โอ้ยจะไปกินกับหยังเนาะนี่เนาะ
ไปเฮ็ดทำปลา
ยำบ่ลาบก้อย
โอ้ยซอยซอยยำนั่นเนาะยำหลายๆแล้วบ่อยากเนาะ
เนาะ
เพิ่นว่าอีหลีเด้เนาะ
บ่อึดบ่อยาก
บ่อึดบ่อยาก
ถ้าไม่อึดก็ไม่อยาก
ยามอึด เออเวลาอึดจั่งค่อยอยากคือว่านั่นบ่
เออ
ลาบๆมันคือสิเป็นสีม่วงเนาะเป็นดอกอยู่เนาะสีม่วงกับสีขาว
งามเนาะ สีม่วงนี่สีแดงเด้อนี่นี่ของของพ่อลุงจังจังแยกแยะได้
สีแดงกับสีขาวเนาะเห็นบ่
ของเฮาว่าหันมันมันแยกบ่ทันได้อันนี้จังสิฮู้เลยว่า
เออนี่เด้ของเราแยกได้ว่ามันเห็นแล้วเนาะ
แม่น
อืม
อันนี้ฮู้เลยว่าเป็นสีแดงกับสีสีขาว
อืมเราก็ขันไว้อีกต่างหาก
เออ
หมายไว้พร้อมเอาเลย
สี
มันได้ใส่หยดน้ำพร้อมติที่ไหนคือมีหยดน้ำไหม
เห็นบ่ เออเพิ่นก็หยดน้ำแต่เพิ่นบ่อั่นสีดคือเฮาเด้เพิ่นบ่หดคือเฮาเด้
เออ นะคะ
เห็นบ่
ที่อืม
นี่ขาวๆนี่ก็สิเป็นสีขาว
อืม
อืมมันสีขาว
อืม
อันออกเข้มๆนี่ก็เป็นมันสีแดง
สีแดงเนาะ ขออนุญาตส้มสวนเด้อค่ะ
มันบ่ได้ขออนุญาตยากดอก
เฮานี่แหละโตแม่นอยู่เฮาเป็นไผ
คุณเป็นใคร
เฮาเป็นเออ
เขาเป็นใครเขาถึงมา
เขาก็มาร่วมลามสวน
ละลาบละล้วง อุ้ยนี่ก็งามด้วยนี่
เออดอกไม้นี่ก็งามเลย
กุหลาบ
สวยเลย
สีแดงวันวาเลนไทน์ บัดนี้พ่อลุงก็สิบอกมาเก็บเอา
เก็บหน่วยมันอยู่
เออเดี๋ยวมันคันมันมีหน่วยเบิ่ง
ดอกหลายๆเนาะเป็นตะหมากเป็นตะหมากดกอยู่แล้วนี่
อืม บ่เก็บจักเทื่อเพราะว่าบ่กิน
ว่าเป็นหมากนี่โอโปเอเปที่เขาเวลามันแก่แล้วเขากินเออ
อืมหมากคือบักถั่วแหมหน่วยใหญ่แหม
เวลามันแก่แล้วเขาจะกินในมันนะแม่เขามันบ่
เขาเจ้าก็ปอกกิน แม่นแม่น
เออเพราะว่าเคยเห็นอยู่ตลาดที่เขาที่ว่าแต่บ่เคยเห็นต้น
นี่ล่ะ อืม นี่ล่ะต้นจังซี่ล่ะ
เออ
นั่นๆๆเจ้าเห็นหน่วยมันยัง เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มาเบิ่ง
เออนี่เด้เห็นแล้ว
เห็นไหม
นี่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 เป็นบ่
เดี๋ยว
นี่เด้มาเบิ่งพี่ก็ได้เพี่ยบ่
อืมเอามองอันผู้หนึงบ่ได้ก้มนะ
โอ้ยผู้นั้นหลายๆแหมเออว่ะอยู่ทางในเป็น
อันนี้บ้านเฮาเอิ้นหมากอีหยังพี่น้อง
เป็น
หมากแฟะ
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตาเหรอ เอามาตัวกันเลยเถอะเว้ยถั่วลันเตาก็ผัดใส่กุ้งมันก็คนละอย่างเด้ล่ะพุ่นถั่วลันเตา
ดาว ดาว โอ้กระจักเหลี่ย
อยู่ข้างหน้ายังเป็นถั่วลันเตา
แม่นบ่
อืมคือสิมาตัวกันคักเนาะ
มันทั่วหยังเลยข้อยก็เว้ามั่วไปซะแล้ว อย่าถือสาข่อยเด้อ ข้อยก็บ่จักคือกันข้อยบ่เคยเห็นต้น
<laughs> นี่นี่นี่ถั่วลันเตานี่เห็นบ่
แม่นบ่เออมันเป็นเครือตอนนี้
เออ แม่นตัวนี่
เออเนาะ ถั่วลันเตาคือถั่วแปบบ่เนาะอันนี้
ฮะนี่นี่นี่หน่วยมันเอาหมักถั่วหยังมาเบิ่งเลย
ก็บักถั่วแปบ เอ้ยอันนี้บักถั่วแปบ
กระแปบนี่ไงลันเตานี่แหละ
อันนี้บักถั่วแปบเขาเอิ้นอันนั้นบักถั่วลันเตา
ฮะ บ่
เออ
เอาไผสิถูกเนาะบัดนี้เนาะ
จังหวะคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเอ้ย บักถั่วอิหยังก็ได้
บอก บอกส้มปึกหน่อยเด้อบัดนี้
อันนี้ส้มขี้ดาว
สวนพ่อลุงเป็นแต่ส้มกันสวนหมู่เฮา
ของข้าไม่ยังบ่ทันได้นานเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยก่อนนะฟ้าอันนี้เราปลูกก่อนบ่แม่นติมันก็เลยงาม
จักหน่อยติ ฮะ คุณนายซุ่มแต่งงานเอา
ซุ่มแต่งงานสิ
เข้าไปอยู่หม้องกลาง
เนี่ย มันก็น้ำมูกไหล
เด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 ว
มันแม่นอยู่บ่ดนตรี
เดี๋ยว เอา
มันแม่นอยู่บ่ดนตรี
กระดนตรีนี่ต้นดนตรีแต่งงาน
มันเป็นดนตรีแนวอื่นบ่ข่อย
โอ้ย เตียวเตวเตวเตว
ที่ส้มสวนได้อีก เอาทางนี้เราก็เป็นมะเขือตรงนี้ค่ะ
ดอกไม้แล้วก็งามงามเลย
อันนั้นน่ะปลูกมะเขือเรียนกันนั่น
นี่กุหลาบสีม่วง
โอ้ดอกไม้แล้วก็งามงามแหมสีแดงก็งามเนาะ
อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งพะลุงแล้วใส่อัน
แล้วใส่ยาเนาะ
แต่มันเป็นยาอันธรรมชาติเด้เบโอ ไบโอไบโอ
กันแมงเนาะพวกเพี้ยพวกแมงพวก
นี่ไงกุหลาบสีม่วง โอ้ยอย่าเฮาคุณนายคุณนายนี่บ่แม่นใบเตยบ่ค่ะ
โอ้ยอย่าห้าวกันหลายไปส้มเนี่ย ส้มบ้านเนี่ย
ฮะแม่นใบเตยบ่นี่
ไหน
นี่
บ่มีมั้ง
เอามาดมดมมันกันนะ หืมบ่มีกิน
นี่ก็มีไหม
งามดอกไม้บ้านนี่งามงาม
เออ เออ
งามกว่าบ้านเจ้าของ
เออหลายอยู่ดิ
ดอกไม้พะโล้งามกว่าบ้านเจ้าของ นอนเต่า
เอาแป้งมาทาเอาแป้งมาทาทาท้อง เอาแป้ง
โอ้ย
แป้งมาทาขอเรียก
เต่าอีหยังนอนนี่
จังหวะ
มึงแน่อยู่ในอยู่ในหูก็มีเด้
พูดน่ะอยู่ในหูมันเห็นบ่มันปอนหน้าเบิ่งโพเพแวอยู่เห็นไหม
เออ
ต้นกุหลาบแล้วก็งามเนาะ
งามเนาะ
เออ
ตอนนั้นเราก็เล่าอัน
แล้วสิตอนอยู่เรื่อยๆเนาะ
เราก็เพาะไปข่อยอยู่
เพราะว่าเราตอนอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวเราจะงามเนาะใบก็อู้ใบก็เหลื่อมงามๆนั่นเราใส่
มึงแน่ พอปลูกไปปลูกมา ตาย
ใบอิหยังก็เอิ้นใบซิลิกเหรอ
อืม อ่า celery
ใบนี่นะที่ปั้นบ่
celery แม่นหยังล่ะ celery celery ก็
ที่เคยปั้นนี่ไหมเพิ่นกินแม่นอยู่
ใบอันอิหยังก็บ้านเฮาแหมขึ้นฉ่าย
อืม
ใบขึ้นฉ่าย
เป็นสายฝรั่งใช่ปะ
แม่น
ไปค่อยออกไปว่าเป็นสิของสายอันนี้ งามเนาะหอมก็หอมดอกอันนี้ไหม
อืม เจ้าของบ้านมาแล้วค่ะพี่น้อง
ของ
วิ <laughs> Ça va Alex?
เออ
Merci hein pour les
พี่นุ้ยบัวจุเนาะ
tomates. เบิ่งสวนพ่อลุงแล้วอั่นบ่อยากเบิ่งสวนเจ้าของ
เจ้าของยังบ่ทันได้มีหยังให้เบิ่งติ
สวน
เดี๋ยวเดี๋ยวจังหน่อยจังค่อยได้เบิ่งคนละอย่างกัน
ไปบัดนี้ไปหาอั่นเฮ็ดอาหาร
ไปทำอาหารกินข้าวอยู่
ไปหาเฮ็ดอาหาร <laughs> หิวข้าว
เอามาปลูกใหม่บ่นี่
มาติล่ะ นี่อันนี้จังจังเห็นชัด
อีเด็กก็แอปเปิ้ลต้นนี้ก็งาม
อันนี้แอปเปิลค่ะแอปเปิล
ไปที่แลขึ้นไปแล้วก็ส้มมันสุดต้นได้ปีนั้นที่ว่าต้นบักแอปเปิ้ลนี่น้อยอยู่ไสซั่น
อยู่ข้างบนตัว
บ่แม่นบ่
อืม
อ๋อ ว่ามันอยู่รอนี่บ่แม่น
อยู่ข้างบน
อ้าวข้อยจื้อผิดเด้อซั่นน่ะเพราะว่ามีบ้านเขาเจ้ามาอยู่นี่ข้อยก็เลยจำหม้องผิด
อืม ไปขึ้นทางนี่ล่ะ
นี่บ่
ขึ้นข้างหน้านี่ล่ะ
อืม ส้มสวนส้ม
คันมีบักแอปเปิลแล้วเพิ่นก็อยากกินบักม่วงเด้
บ่
<laughs>
เอาบักม่วงมาปลูก
ฮะ บ่อัน อัน อันแนวเราอยาก
บ่
มันบ่มีนะ
เออก็แม่นอยู่
เราก็อยากไปแต่แนวมันบ่มีนะ
อยากแต่แนวมันบ่มีคือว่านั่นแหละ
เออ คันบ้านเราบักม่วงหลายหลายบักม่วงมันบ่อึดเนาะ
บ่อยาก อยากกินแนวอื่น
ก็อยากกินแอปเปิลเด้
อยากแนวอื่นนี่นะ
เออ
สรรหาแต่แนวมันบ่มีก็ยังว่า
อยากอยากแนวมันบ่มีนะ
เออ อยากกินบักเชอรี่โอ๊ยบักเชอรี่
เชอรี่ค่ะ เชอรี่กำลังสุก
โอ๊ยอีฟ้าฝนมาห้ำเด้อจั่งสิได้กิน
คันฝนห่ำนี่ก็หมดกันเด้ค่ะพี่น้อง
แม่น
เน่าค่ะ
เน่าถิ่มเบิดแล้วนี่
แม่นมันถูกฝนบ่ได้
ถือฝนน่ะเป็นแมงเลยแหละ
เออ
นอนลงพอดีโอ๊ยมันนกมันมากินแล้วเพิ่นนี่เห็นแต่ห้อย
เนี่ย
ซุ่มแดงๆนี่แหม
อืมก็ปั่นกันกินแล้วค่ะ
เป็นดอกอยู่เนาะปีนี้เนาะ
เนี่ย ดกซุปี
แต่ว่าหากบ่ได้กินฝนห้ำ <laughs> หากบ่ได้กินฝนห้ำ
บ่ได้กินจักปี นก นกมากิน
ซิมก่อนนกเออซิมก่อนฝนสิมาห้ำเป็นหยังหน่วยแดงๆนี่
ฮะ
มันสิแซ่บบ่ฮึ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เดว่าคันเจ้ากินลูกแรกให้เจ้าอธิษฐานเขาว่า
ติโอ้ยข้อยสิได้กินก่อนก็นะซั่นน่ะข้อยสิหาหน่วยกินก่อนนะหาหน่วยซิมก่อนนะซั่นน่ะ
เออ เอา อธิษฐานว่าให้เจ้า
อธิษฐาน
สวยๆรวยๆ
สวยๆรวยๆติโอ้สาธุเด้อสมพรปาก
กลางเดือนพฤษภานี่หน่วยบักใหญ่เลย
อือ โอ้ยสวยๆรวยๆเฮงๆมีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสาธุ
สาธุ อนุโมทามิ อันนี้ลูกพลับ ลูกพลับหรือลูกแพรก็ก็ลืม ลูกพลับ ลูกแพรนะคะ
ลูกของมาฮอดเรือนเด้บัก นางเจ้าก็มีเด้
ของเฮาก็โออยู่เด้เนาะ
โอ้อยู่แต่โอ้ดอกไม้เด้ดอกไม้เจ้ามันงามขนาดนี้
สวน สวนหย่อมน้อยๆเฮานี่ก็โอเติบอยู่เด้
เออคือเด้
ค่ะ ดอกกุหลาบนี่หอมหอม
ดอกกุหลาบมัน
อืม เจ้าเคยดมเบิ่งยัง
มี พยานผึ้งอันนี้มันตอมอยู่
บ่มีไปดมเบิ่งคันคันอันคันบ่เชื่อ เนี่ย
บอกแต่ข้อยดมมือฮอดเรือนข้อยยามแลงมาข้อยสิบ่หน้าตูบนะ อืมหอม
หอมบ่
อืมหอมหอมแป้งนัวบัดนี้
เออแป้ง
แป้งนัว
แป้ง
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ละ
ใส่หลายแซ่บหลาย
บักนาวบ่ต้องใส่หลายดอก
ใส่บ่หลายข้อยก็บ่มักเปรี้ยวคือกันใส่หลาย
มันสิเปรี้ยว เพราะว่าหมู่เฮาหมู่เฮาเปรี้ยวแล้วแหม
เพราะว่าเราเปรี้ยวแล้วเนาะเราก็บ่
หมู่เฮาเปรี้ยวแล้ว
เราก็บ่กินเปรี้ยวนะ
เออ ที่จริงอันกินเปรี้ยวบ่ได้เข็ดแข้วเข็ดฟัน ป๊าด
อันนี้แดงอันนี้แดงอันบ่แม่นแดงบักพริกเด้อค่ะเด้ออันนี้
แดงยังล่ะคะ
แดงมะเขือเล่นค่ะ
ติ
แม่นแดงมะเขือเล่น อันนี้แป้งนัวนะคะใส่หลายใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ ใส่หลายๆแล้วอันผมแฮ่งร่วงอยู่
เอ้าแม่นอยู่บ่ใส่หลายก็แซ่บหลายคือเพิ่นว่าตั่วเนาะใส่น้อยแซ่บน้อยตั่วเออ
เออ ก็เจ้าของอั่นผู้ตำตั่วผมร่วงแหม อืม
โอ้ยแต่นี้มันก็ลวกแล้วล่ะว่า
ก็คือ ก็คือเห็นจ่มว่าผมร่วงซั้นน่ะ
ลวกอยู่
ที่จริง
มันสิโอกแล้วข้อยสิได้ใส่วิก
เดี๋ยว
ปีหน้าข้อยสิได้ใส่วิกเมียบ้านพร้อม
ฝรั่งบ่ได้กินผงชูรสดอกนะก็คือเห็นบ่มีผม
บ่รู้เขาเจ้าอาบน้ำร้อนล่ะมั้งซั้นน่ะน้ำร้อนน้ำอุ่นบ้านเขาเจ้านี่แหล้วบ้านเราบ่ได้อาบน้ำร้อนเดะ
เนาะ อาจ คืออยู่จ้ะ
อาบแต่น้ำเย็นซื่อๆเดะ
อาจสิแม่น
นี่ล่ะ
เอาบัดนี้ ปลาแดกขึ้นลำปาวบัดนี้พี่น้อง
ปลาแดกปลาแดกตอนบ่มีตอนอยู่บ่
ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวบ่แล้ว
ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวปลาแดกนงใส่ตำบักหุ่งคือเพิ่นว่าแม่นบ่
เออ คนเอาข้างล่างเลยล่ะคนเอาลึกๆนี่ความนัวมันอยู่ลึกๆเลย
โอ้ข้อยละคนบ่ถนัดครกเจ้าน่ะแหม
ครกน้อยๆเนาะ
เนาะ
ครกน้องก็น้อยๆ
จะคิดมากเด้อ
อ้าว
จะคิดลึกเด้อ
โอ้ตำให้มันมีลีลาหน่อยค่ะ
โอ้ แต่มันมีหลายๆจั่งใดมันคนบ่ได้แหมเออ
เออ เออ <laughs> โอ้ยขี้เดียดเด้ พ่อมันสิบวบ
มันสิมันสิบูดค่าของมัน
เออ เศร้าเศร้า
เออโอ้ยคุณน่ะสิ สวย น่าแซ่บน่าอร่อย
ปกตินั่งกินอยู่เดินเนาะ
แม่น
ตะพัดคอเข้าเสื่อมนี่ก็สิขึ้นมา เป็นไฮโซจักหน่อย
ขึ้นขึ้นจักหน่อยเป็นโซจักหน่อยเนี่ย
นั่งตั้งเก้าอี้เลย พนังพนังพื้นบ่ได้ว่าติ
มาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆค่ะ
แซ่บๆค่ะบัดนี้แซ่บๆโอ้ย
ฮะ
ฝีมือคุณนายบลูเบอร์รี่เด้อค่ะนี่
จ้า
ขึ้นมาตำให้กินทั้งดอยเลยค่ะ
เออ
มัน ความหยังความสวยงามของสองเรา
อืม เพื่อความสวยงาม เพื่อความสวยงามแล้วก็ความสุขนะคะ
สาวสองพันปี
พี่น้องค่ะ <laughs> มากินตำบักหุ่งซุ่มกันจ้า เอา แซ่บๆค่ะ ซิมมึง
อืม
อืม โอ้
แซ่บเนาะอืม
ว่าอหยังวะคือแซ่บวะ
ไวน์ขาวกินกับปลา
แม่นบ่อันนี้บ่แม่นกับปลาเด้ค่ะปลาร้า <laughs> ปลาร้าบองปลาแดกแก้ว
ปลาร้า ไวน์ขาวกินกับปลาร้า
เออไล่ขาวติ
ไวน์ขาวกินกับปลาร้าครับพี่น้อง
เออมาเด้อค่ะเด้อ มาแซ่บนำกันค่ะ
โอ้ย บ่มีข้าวเหนียวเนาะ <coughs> มันมันบ่ใส่เด้บ่มีข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวเลยบ่ได้นัดกันมาบ่ได้นัดกันมาเด้อค่ะเด้ออันนี้แบบจู่โจม
เออ
<laughs> แบบจู่โจม
มาก็บ่บอก มาก็บ่บอกบ่นัดพี่น้องอืม
เอ้าก็ ถือว่าฝนบ่ตกนี่ล่ะเนาะก็เลยมา
อืม โอ้ๆๆๆๆ
คันอากาศดีก็สิโทรล่วงหน้าอยู่
อืม
อันนี้ว่าโอ๊ยขี้คร้านอยู่บ้านก็เลยว่า
อืม
เที่ยวเขาเที่ยวดอยกันเด้อก็เลยว่า
ทีหลังก็โทรมาก่อนได้แหมเนาะ
ที่หน้าที่หลังพู้นล่ะจั่งสิโทรมาแบบอันนี้แบบซุ่มๆมาเด้อค่ะเด้อ
เออ มาซุ่มมาคนอั่นเจ้าของส่ำบ่อยู่บ้านเนาะ
<laughs> บ่อยู่บ้านข้อยก็คอยเกิดแหล้วเนาะ <laughs> ข้อยก็สิโทรนำเจ้าว่าเจ้ามาแหมข้อยก็อยู่บ้านเจ้าข้อยก็สิว่าแหล้วเนาะ <laughs> มาสมพื้นข้อยหยังเจ้าสิไปไสไกลได้เจ้าเจ็บขา
ส่ำบ่มาเก้อเนาะ ข้อยสิสมพื้นเจ้าอยู่ อืม อากาศ คลานอ้อมเดินอยู่แถวเนี้ยข้อยก็เลย
<laughs> การอ้อมอยู่บ้านนี่ล่ะ
เอ้า
<laughs> แม่นหยัง
ช้อนใดช้อนข้อยบัดนี้คุณนาย
โอ้ก็จักเจ้าแหละ
ข้อยว่ายังบ่ทันกินทั้งสองช้อนอยู่
บ่เอาไว้โลดอันใดก็ได้
บ่เป็นหยังดอกเนาะ
เจ้าบ่ทันได้กิน
โอ้ย
ช้อนกลาง
ที่จริงข้อยก็ถนัดมือเดะข้อย
นี่เด้โอ้จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าอั่นเคยกินกับมือเด้อพี่น้องเด้อจั่งสิแซ่บ
อืม เนาะ อืม
กินกับมือจั่งแซ่บเนาะ
มันบ่ใช้ผู้เราเดะอั่นเป็นช้อนเนาะ
อืม สิมากินช้อนกินส้อมมันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ได้เนาะ
อัน ผักมาจากสวนค่ะ
ผักก็กรอบกรอบนะว่ามาลวกแล้วก็อ่อนรวยๆดีแซ่บเนาะอีหลีเด้อ
อืม เนาะ
อืม อืม
ขาดข้าวเหนียว
เฮ็ดมีแต่ข้าวเหนียวเท่านั้น
เผ็ดตำบักหุ่ง
เฮ็ดตำบักหุ่งก็ได้กับบรรยากาศครึ้มๆแต่ฝนมาตกก็โอเคอยู่เนาะ
แม่น อืม มาเด้อพี่น้องมัน
โอ้แซ่บ
แซ่บคิดฮอดบ้านเนาะคิดฮอดกาฬสินธุ์อยู่
ๆอืมกาฬสินธุ์หนองคายนะเนาะไล่หะกันไปพุ่นน่ะ
อุดร อุดร
อุดรหนองคายกาฬสินธุ์ไปพุ่นละไล่หะกันไปฮอดหนองคายตกลาวแคม
บักพริกมันเผ็ดเนาะ
พริกเผ็ดเนาะ
บักพริกเจ้าเด้อมา
แม่นบ่
โอ้บักพริกก็ซื้อ
แม่นบ่นั่นดิเจ้าคือว่าเจ้าเบื่อพริกกินแล้ว
เพื่อนไส้เพิ่นเอามาให้
อืมดิ
บักพริกอันผู้บ่าวเจ้าเราไม่คน
อ๋อผู้บ่าวไทยนอกบัดนี้ข้อยคือบ่ฮู้ตัวอ้าวผู้บ่าวอ้วนนั่นบ่ค่าตะของตลาดนั่นบ่
อ้วนจังได๋ผู้บ่าวไปนำเฮามื้อนั่นนะ
อ้าวแม่ใช่บ่โอ้โอ้ตายโอ้โอ้เจ้าจะว่าออกอากาศ เขาสิได้ยินเขาสิไปซ่าข่อย
บักพริกผู้บ่าวเจ้า
อ้าวบ่
อืม
เฒ่าห่านเว้าด่วนนะ
อืมจะด่าแล้วเด้
บ่ก็บ่ได้ด่าแล้ว
เอาเข้ามาข่อยสี่กิโลพุ่นเนาะ
วิเออก็
อืม
ดีแล้วล่ะเห็นนะ ขอบคุณแล้ว
ซ่องนี่เป็นซ่องจังไดก็ซ่องเฮานี่
ช่องหยัง
ซ่องมีเนื้อหาสาระบ่
จักเด้อ
คือมีแต่เนื้อหาแต่บ่มีสาระพี่น้อง
เออก็มีแหละเนาะ มีทั้งเนื้อหามีทั้งสาระเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
ซ่องที่ห้าผ้ามวลบ่มีสาระปานใดดอกพี่น้องมีสาระแล้วมันเครียดเนาะ
มีอันจะ
แต่สงครามนี่จะสิมาฮอดมื้อใด
อืมจอบมืออยู่อยู่เด้อ
ข้อยคือได้ข่าวว่าเจ้าไปอันอันนั้นนะ
เนาะ
ไปหาประสบการณ์อันนี้หยังก็
ทำงานอิตาลีไอ้
ในร้านอาหาร
อิตาลีเหรอ
ภัตตาคารอิตาลีแหมอิตาเลียนแหม
บ่
อืม
จะอยากกินบ่
เจ้า
จะอยากกินหยังก็สิจัดให้
เจ้าว่า
จะอยากกินหยังก็สิจัดให้เจ้า
กินเนี่ย
เดี๋ยวมื้อหน้ากันข่อยบ่ได้เตรียมเครื่องมา เดี๋ยวบ่ได้มีครบเครื่องมื้อนี้
นั่งไปหาประสบการณ์นั่นภัตตาคารอิตาเลียนค่ะ
อืม อือ
ว่าสิให้อันเฮ็ดอาหารฝรั่งสู่กินก็บ่คนตำ
ได้ได้ได้บ่มื้อนี้ไม่บ่ได้เตรียมตัวเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้มื้อหน้าเนาะหาเฮาก็ต้องมีวัตถุดิบเฮาตัวที่เฮาสิเฮ็ดอาหารอิตาเลียนอาหารนั่นฝรั่งเนาะมื้อนี้เฮากินอันนี้ไปซะก่อนของแซ่บๆอันนี้เฮาไปก่อนเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจังค่อยจัดอาหารอิไอ้อาหารฝรั่ง
เจ้าร้อยสูตรอันเด็ดเขาเจ้ามาบ่
ร้อยมาอยู่ <laughs> มันร้อยสูตรก็จะมา
มาจัดอันนี้ข่อยกินจักมื้อหน่อยเด้อ
อืมเดี๋ยวสิจัดให้อืมเราอยากกินหยังจะสั่งมาไว้เด้
แม่น
เดี๋ยว
เฮาเอาอาหารฝรั่งเลยเนาะมื้อนั้นเนาะ
อืมนั่นถ้าดังมาเลย
อาหารจังซี่เฮาพักไว้ก่อน
เอาไปก่อนอืม เพราะว่าเฮ็ดให้ฝรั่งกินเนาะโชว์ฝีมือจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เพราะว่าไปหาประสบการณ์มาคือว่า
ไปรับจ็อบประสบการณ์ร้านอาหารฝรั่งค่ะ
อืม
ร้านอาหารดังพี่น้องร้านอาหารอิตาเลียน
อ่าฝนฝน
แล้วไปเป็นเชฟ
ฝนหย่อยแล้วเด้เพิ่นเฮา
มันย่อยบ่
อืม <laughs> ฝนห้ามแล้วพี่น้อง
สิบ่ได้เข้าห่มบ่
<laughs> พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าฝนห้าม
ตาย
<laughs> ฝนเลี่ยน
สิบ่ได้เข้าห่มบ่เนาะบัดนี้โอ้ย
ฝนเลี่ยนที่บ่ได้ยกโต๊ะเขาบ่
อิหยังวะแม่น
อันลาดดีเป็นหยังเนาะงามเนาะ
เป็นจั่งใดคุณนายคะเป็นจั่งใดมื้อนี้
มื้อนี้วะ
<laughs> ปลูกหยังแหน่ค่ะมื้อนี้
โอ้มื้อนี้ มื้อนี้วะ
<laughs>
มื้อนี้ปลูกบักถั่วเนาะ
ปลูกถั่ว
ปลูกบักถั่วปลูกบักถั่วบักแตงบักเขือเล่นบ่
มะเขือพวง
มะเขือพวง
มะแข้งหรือว่ามะแข้ง
หรือว่าบักแข้งบ้านเฮาแหละเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> อิหยังอีก
แล้วก็บักมะละ
ได้หลายอย่างเนาะมื้อนี้เนาะโอ้มะละโอ้ยอย่ามาเว้ากับข่อยเด้อมะละ
เออบักมะละเออมะละ มะละใหญ่เด้บ่แม่นมะละอันมะละน้อยบ้านเฮาเด้มะละ
ติ มะละอย่าเว้าถึงข่อยเด้อจะคิดฮอดข่อยเด้อคันเว้ามะละค่ะพี่น้อง
เป็นตัว คิดฮอดจั่งใดก็คิดฮอดตัวก็จั่งมาปลูก
มื้อนี้นางก็ นางก็ภารกิจนางสำเร็จแล้วค่ะ
<laughs> เออสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วพี่น้องเอ้ยซั่นน่ะ
<laughs> สำเร็จเสร็จ <laughs> สำเร็จเสร็จสิ้นค่ะปลูกหลายอันหลายอย่าง
เออ หลายอันหลายแนวมื้อนี้
แม่น
อืม
มื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวนางสิบ่ทันรถไฟค่ะ
ครบ แม่น แม่นเดี๋ยวสิตกรถไฟเนาะค่ะเนาะทางรถไฟก็อันลาทางหลังพู้นแหละเนาะเออข้างล่างพู้นล่ะ
พุ่นละทางรถไฟ ทางรถไฟอยู่ข้างล่างค่ะพี่น้อง เออเดี๋ยวนางสิตกรถ
ย้านฝนตกห่ำเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อเช้าลาก็ตกรถมาแล้วมื้อแลงยายตกรถอีกเถอะ
<laughs> ให้คนป่วยไปเถอะอย่าได้ตกรถอย่าได้นอนเขานอนดอยเถอะ <laughs>
ห้องว่างอยู่เด้อล่ะ
ห้องว่างก็บ่
ห้องว่างอยู่
บ่เป็นหยังคิดฮอดบ้านคือว่าแหละเนาะพี่น้องอืม
ค่ะ ค่ะพี่น้องขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้สิขอลาไปก่อน
เออ เออ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง
ในคลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลก์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อสิได้
ค่ะ
มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
แม่นขอบคุณหลาย ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
งามบ่
งามเนาะสวยงามอีหลี
มีมุมเดียวล่ะมุมหากินเราเนาะ
มีมุม มุมงามมุมสวย
โอ้หลายมุมอยู่เดะล่ะมุมนี้ก็สวย
เออบ่
<laughs> มุมนี้ก็สวย